สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในค่าย จี ดี ซี นะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับน้องๆอีกสองคนนะครับ อยากให้เราแนะนำตัวชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วมาจากที่ไหนครับ
เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่ออมวยค่ะ หนูมาจากระยองค่ะคริสตจักรเนี่ยนิวเยรูซาเล็ม สวัสดีค่ะ ชื่อเรเชลค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ มาจากคริสตจักรร่วมมิตรหล่มสักค่ะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อยากถามน้องเลเชลเพราะน้องเลเชลอันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่เข้าค่าย จี ดี ซี ครั้งแรกก็เมษาไปเข้าค่ายหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นก็ยาวต่อนะอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวเนื่องจากไม่มีความผู้ความมารับอยากถามว่าทั้งสองครั้งที่เข้าค่าย จี ดี ซี เราประทับใจอะไรบ้างครับ
อืมครั้งแรกหนูประทับใจที่การนมัสการขอเพราะว่าครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่หนูนมัสการได้แบบสุดสิ้นสุดใจจริงๆค่ะ ครั้งแรกที่หนูไปก็คือแบบหนูตื้นตันใจมากๆเลยค่ะในการนมัสการกับพระเจ้าค่ะ
ครับแล้วก็น้องใหม่นั้นก็เป็น RENEWGEN รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน RENEWGEN แต่หมายความว่ากินนอนอยู่เรียนนะครับอยู่ใน RENEWGEN ตอนนี้ประมาณห้าเดือนกว่าแล้วนะครับ ที่อยู่ที่นี่ที่ RENEWGEN นั้นรู้สึกอะไรที่ขอบคุณพระเจ้าอะไรเป็นพิเศษครับ
เอ่อมันก็มีเข้ามา RENEWGEN ก็มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างหลายๆด้านเพราะว่าตอนอยู่โบสถ์ธรรมดาแล้วก็เป็นคริสเตียนธรรมดาที่ไม่มีความสามารถที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกแต่เมื่อเข้ามาอยู่ RENEWGEN ก็มีความสามารถหลายด้านไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือว่าการแสดงออกการทักษะการเป็นผู้นำอะไรก็มันก็พัฒนาขึ้นหลายอย่างค่ะ
แล้วใน RENEWGEN ที่สำคัญเราอยากจะฝึกน้องๆของเรานั้นเป็นสาวกแท้และเป็นผู้นำนะครับในค่ายก็จะมีหลายสิ่งในระบบก็จะมีฝึกผู้นำน้องใหม่ก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่กำลังฝึกฝนอยู่ในเมื่อเช้าถ้าเราติดตาม YouTube น้องใหม่ก็สามารถที่จะนำมอร์นิ่งในการสอนเลคเชอร์ได้แล้วเพราะอยากให้เราเล่าถึงว่า RENEWGEN นั้นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาให้เราเป็นผู้นำยังไงครับ
เอ่อมีประโยชน์มากค่ะ RENEWGEN ในการที่จะช่วยเราในการพัฒนาที่เป็นผู้นำเพราะว่า RENEWGEN มันจะเป็นชุมชนที่เป็นกลุ่มใช้ก็คืออยู่ร่วมกันทำแล้วก็ทำด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกหรือว่าเราเอ่อ practice เอ่มเราเอ่มฝึกฝนเราจะทำด้วยกันแล้วทำให้เราเมื่อเรามีหลายคนที่ทำเราก็จะสามารถที่จะกล้าสามารถที่จะร่วมมือเข้าไปทำด้วยได้ซึ่งมันเป็นการ support กันเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันแล้วก็เอ่ม การเป็นผู้นำก็มันจะมีการฝึกฝนมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่เล่นโทรศัพท์หลายคนอาจจะบอกว่ามันดูเป็นไร้สาระโทรศัพท์มันของส่วนตัวเล่นตอนไหนก็ได้แต่ว่า เราก็เคยคิดแบบนั้นแต่ว่าพอมาลองไม่มีโทรศัพท์เออเราได้เล่นโทรศัพท์สัปดาห์ละสิบห้านาที ต่อครั้งครั้งเดียวก็คือการไม่เล่นโทรศัพท์มันจะทำให้เรามีเวลามากมายในการที่จะค้นหาตัวเองหรือว่าฝึกความสามารถในด้านอื่นๆของเราที่ไม่เสียเวลากับเอ่อโซเชียลมีเดียที่มันไร้สาระมันทำให้เรามีเวลาในการฝึกฝนมากมายทำให้เรามันมีประโยชน์มากกับการฝึกฝนผู้นำค่ะ
เมนครับจริงๆน้องๆทุกคนมีศักยภาพที่มากเลยครับถ้าเราให้โอกาสนะครับตอนนี้ของน้องเลเชียวก็กำลังอยากจะเข้าสู่ในระบบ RENEWGEN ตอนนี้ต้องรอทางผู้ปกครองอนุญาตนะครับถึงสามารถที่เข้ามาฝึกใน RENEWGEN อย่างเต็มเวลาเต็มที่เลยนะครับแล้วน้องเลเชียวมีอะไรอยากจะเป็นผู้นำหรือรู้สึกว่าเราได้อะไรที่จากค่ายในการที่ฝึกที่เราเป็นภาวะผู้นำ
หนูก็ อยากจะเข้า RENEWGEN ค่ะ เพราะว่าหนูอยากเป็นผู้นำค่ะ หนูอยากโตไปเป็นผู้นำเป็น เป็นมิชชันนารีอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า หนูอยากได้แบบแบ่งปันคำเทศนาอย่างนี้ได้นมัสการได้ทำทุกอย่างเองค่ะ
ครับเพราะใน RENEWGEN เราจะเน้นฝึกน้องๆสี่ด้านด้วยกันหนึ่งก็คือความเชื่อนะครับเพราะความเชื่อจะมีความสำคัญต่อจิตวิญญาณของเราถ้าเรามีทุกสิ่งในโลกแต่ถ้าเราไม่มีจิตวิญญาณไม่รู้จักพระเจ้านะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายด้านที่สองเราก็จะฝึกชีวิตผ่านสาม ซี นะครับให้เราได้เป็นผู้นำที่จะสามารถเป็นนำผู้อื่นได้นะครับด้านที่สามก็จะเป็นการศึกษาให้น้องๆทุกคนเรียนระดับอินเตอร์นะครับเก่งภาษาอังกฤษแต่เราสามารถไปทั่วโลกสุดท้ายก็คือเตรียมให้เราได้เป็นหัวใจเป็นมิชชันนารีแม้เราทำอาชีพใดก็นึกถึงสิ่งที่สำคัญคือประกาศข่าวประเสริฐนะครับสุดท้ายอยากให้เราคุยกับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังดู YouTube ให้ฝากอะไรให้กับเพื่อนๆนะครับ
ค่ะก็มีนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็เอ่ม ก็ RENEWGEN มันมันไม่ได้น่าเบื่อมันสนุกมากถ้าเกิดว่าลองเข้ามาสัมผัสดูเราจะมีค่ายที่จะเป็นการทดลองเหมือน RENEWGEN จริงๆก็สามารถมาร่วมได้แต่ว่าการเอ่อ RENEWGEN เนี่ยมันจะมีกิจกรรมหลายอย่างแล้วเราก็จะทำด้วยกันตลอดก็คือใครที่กลัวเหงาก็คือไม่ต้องกลัวเหงาเลยคือเราจะอยู่ด้วยกันตลอดเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องก็คือมีแล้วก็คุยกันเปิดเผยไม่มีความลับแล้วก็อืม กิจกรรมต่างๆก็สนุกไม่ไม่ไม่น่าเบื่อถ้าแล้วก็มีการเรียนรู้ที่มีสาระที่ดีต่อชีวิตเราในอนาคตค่ะ
อาเมนครับของน้องเลจิวเลยครับมีอะไรฝากเพิ่มเพิ่มในเรื่องคนรุ่นใหม่ด้วยกันครับ
หนูก็อยากฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ดูอยู่นะคะว่าเอ่อค่าย จี ดี ซี Camp เนี้ยเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากค่ะทำให้เราได้สัมผัสกับพระเจ้ามากขึ้นได้อธิษฐานเองได้เฝ้าเดี่ยวกับพี่ๆ น้องๆ RENEWGEN ทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมเข้าค่าย จี ดี ซี Camp ด้วยกันค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนเราสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ส่วน RENEWGEN อยู่ที่สมุทรปราการสามลุงนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่จะเยี่ยมชมตลอดเวลาเรายินดีให้ระบบนี้อยู่กับทุกคริสตจักรในประเทศไทยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราสามารถติดตาม YouTube ต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพระเจ้าค่ะ